สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันหรืออุปกรณ์เสริมครับเรื่องราวสำหรับตอนนี้ฮะเป็นเรื่องราวสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบ iPhone ครับเท็ดดี้จะมาแนะนำวิธีการ เปิดเจ้าแสงแฟลชตัวนี้ครับให้สว่างในขณะที่มีสายโทรศัพท์เข้ามาครับคุณผู้ชมฮะประโยชน์ของการเปิดเจ้าตัวนี้ขึ้นมาก็เช่น คุณผู้ชมทำโทรศัพท์มือถือตกไว้ระหว่างทางหรือว่าลืมไว้ที่ไหนครับผมเราสามารถจะโทรหานะฮะแล้วก็ให้เจ้าแสงแฟลชนี้ทำ สว่างขึ้นมาแวบแวบแวบฮะเพื่อให้คุณผู้ชมค้นหาได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในเวลากลางคืนครับหรือจะเปิดไว้เพื่อความเท่ก็สามารถทำได้ครับผมอันดับแรกฮะคุณผู้ชมเปิดโทรศัพท์มือถือ iPhone คุณผู้ชมขึ้นมาก่อนครับจากนั้นมาคลิกตรงคำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะครับผมจากนั้นฮะเลื่อนขึ้นมาครับผมทั้งถึงคำว่าการช่วยการเข้าถึงตรงนี้นะฮะเราจะแตะที่การช่วยการเข้าถึงตรงนี้ครับจากนั้นเลื่อนขึ้นมาครับผมคุณผู้ชมฮะเลื่อนขึ้นมาฮะจนกระทั่งถึงคำว่าเสียงและภาพตรงนี้นะครับดูเราไม่ค่อยจะเกี่ยวกันเนาะแต่มันก็เป็นอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับเราเปิดเสียงและภาพตรงนี้ขึ้นมาฮะและเลื่อนขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะนี่เราจะเจอตรงล่างสุดนี้เลยเขียนว่า Flash LED สำหรับการเรียกเข้าตรงนี้นะครับเราเปิดโชว์ตรงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งการเปิดตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมก็พร้อมจะทำงานแล้วครับเพียงแต่ว่าในเวลาที่มีสายเข้าแล้วมันจะทำงานนะครับคุณผู้ชมจำเป็นจะต้องอยู่ในโหมดนี้นะฮะปิดหน้าจอแบบนี้ครับและเมื่อเราหงายแบบนี้ลองดูฮะคุณผู้ชมฮะผมจะลองโทรเข้าเครื่องผมดูนะครับ โทรเข้ามาฮะแสงแฟลชมันจะสว่างแป๊บแป๊บแป๊บขึ้นมาแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับทีนี้ฮะเมื่อเราทำโทรศัพท์ตกที่ไหนก็ตามนะครับหรืออยู่ที่ไหนในเวลากลางคืนฮะมันก็จะทำงานแบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะค้นหาได้ง่ายมากๆเลยครับผมแล้วหากเรารับสายล่ะเป็นยังไงครับรับสายก็จะเงียบไปแบบเดิมนี่แหละฮะแสงแฟลชนี้ก็จะหายไปครับซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับในเวลาที่เราต้องเดินทางเช่นนะครับเข้าไปในสถานที่กลางคืนมืดๆนะครับหรือว่าเข้าไปที่บริเวณในป่าในเขาต่างๆครับผมก็สามารถจะใช้ประโยชน์ได้ฮะแต่หากเราเปิดหน้าจอไว้แบบนี้นะครับแล้วมีสายเข้าขึ้นมานะครับมันอาจจะไม่สว่างนะฮะคุณผู้ชมครับมีสายเข้าขึ้นมานะฮะมันจะไม่ทำงานนะครับคุณผู้ชมฮะอย่าลืมฮะการทำงานของเจ้าตัวนี้ครับจะทำงานต่อเมื่อเราปิดหน้าจออยู่แบบนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมลองเอาไปตั้งค่ากับโทรศัพท์มือถือ iPhone คุณผู้ชมดูครับและจะได้ใช้เทคนิคใหม่ๆนี้ครับสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม Zad Channel ของเราด้วยครับพบกับเราได้ทุกวันเป็นประจำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ